เดี๋ยววันนี้พามาดู Skyline หน่อยนะครับโหทะเบียนตรงรุ่นด้วยนะครับ เห็นเขาบอกว่าคันนี้ต่ำๆน่าจะมี 30 ล้าน เขาบอกว่าเป็น V Spec นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูรายละเอียด อันนี้เขาเอามาทำท่อที่ทาง Workwell นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อไทเทเนียมนะ เห็นเขาบอกว่าปลายท่ออย่างเดียวก็ หนักน่าดูเลย หนักนี่คือราคานะครับ แล้วก็ทำท่อไทเทเนียมอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับโหแบบสวยงามมากครับ เนี่ยแป้งๆเลยครับนี่จุดเชื่อม เนี่ยครับ
ว่าไงครับ
ช่วงล่างนี่ ช่วงล่างของอะไรครับเนี่ย
นี่ครับ เอชิยะฟอร์มูล่า
โหแบบนี้แพงนะครับเนี่ย ประมาณแพงไหมหรือว่าไม่รู้ราคา
หลักแสนนะเนี่ยช่วงล่าง
หลักแสนเลยเหรอ
ใช่หลักแสนแน่นอนครับ หน้าหลังเลย มีครบชุดหน้า
หน้าหลัง ของอะไรนะ อะไรมูระนะครับ
อิชิยะฟอร์มูล่าครับนี่มาดูยี่ห้ออยู่นี่ยี่ห้ออยู่นี่
อีคิยะฟูมูล่า โอ
นี้่
ย
เนี่ยโหทุกชุดทั้งหมดทั้งชุดของอิชิยะหมดครับ
โห โช้คนี่เขาของอะไรนะ
โอลินครับโอลิน
โอลิน
ใช่ครับ
ชุดนี้เบิกน่าจะแพงอยู่เนาะ
โอ้ถ้าก็น่าจะหลายบาท
โหแล้วที่เขาเห็นบอกพี่บอกว่าเขา restore ด้วยครับ
เอาคันนี้มีโซนคัน
restore มาโหดูใหม่ขอดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ ดูภายในอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้หมดครับผม
โหยางนี่ก็สวยนะเนี่ย โห อย่างนี้เขาเรียกยาง soft อะครับพี่
อ่านครับอ่าน
อ่านอะไรครับ
ต้องอ่าน
เขาไม่เห็นเขียนอะไรเลยครับ
ดูเกรดแวร์ของยางเลยครับ
โอ้
เนี่ยเกรดแวร์200อ่ะ
เบรกเอเลสครับหน้าหลัง
เบรกนี่ก็
วิล้อเฉพาะล้อนี่กับเบรกนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยคิดว่า
ล้านกว่าบาทครับ
พระเจ้า พระเจ้าครับผม
ใช่หลักล้านอยู่แล้วครับล้อกับเบรกอ่ะ
หลักล้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยนี่
ล้อเนี่ย ชุดเนี้ย
เห็นเขาบอกว่าล้อชุดนี้นะครับยังไม่รวมเบรกอย่างนี้นะครับ
ล้อ เปิดหน้าบ้านหน่อย
ประมาณ 5-6 แสนนะครับ ดิสโม่ใช่ไหมอย่างนี้
นิสโม่ครับ
ต้องเอานี้ออกไหมครับ
ไม่ต้องครับ
อย่างนี้เหรอครับเดี๋ยวไงครับ
นิสโม่ LM
นี่
PD4 ครับผม
รหัสดิสโม่ LM วันนี้เราคลิปสดเลยนะครับนี่ ในที่ร้านทำอะไรบ้างครับผม
เนี่ยครับ
อ๋อทำมีอันนี้เขาเรียกว่า
ทำแค่ป้ายตรงนี้ครับ
อ๋อทำ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ถังพักไอครับ
ถังพักไอ
เนี่ยเป็นไทเทเนียมครับรวมกันกับถังพักน้ำครับตรงนี้คือถัง
อ๋อเป็นไทเทเนียม อ๋อนี่ถังพักน้ำอ๋อเป็นชุดเดียวกันแต่แยกข้างในเป็น
ใช่ ถังฉีดน้ำฝน
อ๋อแยกข้างใน
ใช่อันนี้คือถังฉีดน้ำฝนมอเตอร์อยู่นี้มอเตอร์ฉีดน้ำฝนอยู่ตรงข้างใน
ปิด อ๋อ อ๋อรวมเขารวมแล้วเขา ดักอยู่ข้างในนะครับมีแผ่นกันอยู่แล้วตรงไหนครับมีอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ และนี้ถังพักน้ำครับไทเทเนียมครับ
โอ้สวยครับสีสวยมาก
ไทเทเนียมครับ แล้วนี่ครับถังน้ำมัน
โอ้สวยมาก
power ครับเป็นไทเทเนียม
นี่ถังน้ำมัน power ครับ
ท่ออินเตอร์ไทเทเนียมทั้งหมดครับทั้งเซ็ต้ท่อเสียครับ
โอ อันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ครับ นี่ท่อเสียก็ไทเทเนียม
โอ้ถ้อยเสียไทเทเนียมเมื่อกี้เราได้ดูจากข้างล่างมาแล้วครับ
เรียบร้อย ไทเทเนียมทั้งชุดไทเทเนียมทั้งชุด
เทอร์โบนี่รหัสอะไรครับแบบนี้
อันนี้เป็น position นะฮะ น่าจะเป็น7675
โอ้โห7675นะครับโอ้สวยมากครับ เครื่อง RB 26ครับโอ้โหคันนี้คาดว่าน่าจะประมาณ30 ล้านนะครับ นี่มันสุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียด โอ้โหรถ30 ล้าน30 ล้านนะครับ โอ้โหนี่เบรกประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าไม่ค่อยเก่งเรื่องรถเท่าไหร่นะครับเห็นเขาบอกว่ามันประมาณ30 ล้านก็เลยตกใจเลยถ่ายหน่อยเดี๋ยวลองเปิดดูข้างในหน่อยครับเดี๋ยวขอถามเขาหน่อยครับ เดี๋ยวเราให้เอากุญแจหน่อยครับให้เขาเดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยขออนุญาตเจ้าของรถหน่อยนะครับ ให้ดูหน่อย นี่ก็ มีคันหนึ่งนะครับนี่ก็รถโปรเจกต์เหมือนกันนะครับ นี่ก็กำลัง ทำอยู่นะ เปิด โอ้โหกุญแจ GTR ครับ โอ้ได้จากกุญแจนี่30 ล้านนะครับ คาดว่านะครับผมว่า สุดยอดครับต้องเดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยนะครับ เปิดครับ30 ล้านครับนี่ ต้องระวังหน่อยนะครับ โอ้โห ข้างในก็ประมาณนี้ครับแบบยุค90หน่อยครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเบาะนี่อ้าวเดี๋ยว กาบบันไดนี่ก็ GTR นะครับโอ้โหเป็นสัญลักษณ์เลย นี่ก็หุ้มห่อ พวงมาลัย น่าจะเดิมๆหรือเปล่า แล้วก็มีจอตรงนี้นี่ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยครับเนี่ย โอ้โหได้กลิ่นไอความเป็นญี่ปุ่น โอ้โห เบาะนี่มันของยังไงอะไรยังไงครับเนี่ยเบาะแบบนี้ครับ
ก็เบาะเดิม GTR
อ๋อนี่เบาะเดิม GTR เลยครับ
ใช่ภายใน
อ๋อเดิมๆเขาเป็นอย่างนี้เหรอครับ
โหชุดภายในเขาก็ตอนเนี้ยเดิมๆ GTR อย่างเงี้ย ชุดภายในอย่างเดียวก็เป็นล้านแล้วนะครับ
โหมือสั่นเลยครับ อ๋อนี่เดิมๆนี่เดิมๆของเขาเลยนะครับเบาะเดิมเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย โหไม่ใช่เบาะเลคคาโลนะครับ เป็นเบาะเดิมของเขาเลยครับผิดถูกไงขออภัยด้วยนะครับ แต่สวยมากครับ โอ้สวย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 จัดเลยครับ แม่ นี่ไฟ ท้าย โลโก้ ทะเบียนยังตรงรุ่นเลยครับ34โอ้โห สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้ก็ต้องจบคันนี้เรียบร้อยแล้วแต่ผมจะถามเขาหน่อยว่าวันนี้ที่อู่เขามีรถอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น สวยมากห้องเครื่องนี่ก็สวยมากเลย RB 26ตรงรุ่นนี่เฉพาะเครื่องอย่างเดียวเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้เขาเล่นกัน
โอ้ถ้าเกิดเครื่องเป็นรุ่นเนี้ย ผมว่าน่าจะ500,000บวก
โอ้โหสมัยนั้น200,000กว่าบาทเองนะฝาแดงนะเขาเรียกฝาแดงใช่ไหม RB 26ฝาแดงใช่ไหม
เครื่อง R34
ตอนนี้มีรถอะไรบ้างครับเนี่ยอธิบอกหน่อยครับในอู่
มีโวครับ
อีโวมาทำอะไรครับคันนี้
โวทำพวกท่ออินเตอร์พวกเก็บรายละเอียดก่อนจะไปติดเครื่องครับ
อืม อ๋อติดแล้วมีอะไรคันไหนครับอย่าง Honda Jazz คันนี้ทำอะไรครับ
ก็มี Honda Jazz ก็ เนี่ยฮะมาที่ชุดท่ออินเตอร์ใส่หม้อน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อแล้วมีคันไหนครับ คันนี้รถพี่เองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่รถลูกค้าดิครับคันนี้
อ๋อรถลูกค้า
โถ่
รถลูกค้านะครับ
เก็บรายละเอียดดีครับห้องเครื่องเห็นไหมครับนี่
โอ้ยหม้อน้ำอย่างนี้ billet ใช่ไหมครับ
billet ครับ billet
สวยครับสวยครับ โอ้โห สวยครับคันนี้จะทำเป็นยังไงครับเทอร์โบหรือว่าอะไรยังไงครับ
ไม่เทอร์โบครับ NA ครับ
อ๋อ NA ธรรมดาใช่ไหมแล้วคันนี้ครับคันนี้ครับ
อันนี้เทอร์โบครับ K เทอร์โบ
โอเคเทอร์โบ
นี่เดี๋ยวใส่หม้อน้ำใส่ชุดอินเตอร์ทำท่ออินเตอร์ท่อไอเสียครับผม
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้พามาชมรถหลัก10 ล้านนะครับ อ่ะวันนี้เราต้องลาไปแล้วครับไหนขอดู R34 เห็นบอกมี R34 คันหนึ่ง
ตอนนั้นไม่มีอะไรครับใส่ภายในเดี๋ยวรอใส่ภายใน
อ๋อนี่มี2คันครับคันนั้นอย่างหลักเท่าไหร่ครับคันนั้น
คันนั้นจะเป็นรุ่นธรรมดาครับคันนั้นก็อยู่
ประมาณนะป่ะ ประมาณซื้อขายกันเอาแบบหลักซื้อขายไปเลยดีกว่า
5 ล้านนะครับ
อุ้ย5 ล้านไปดูหน่อยคันนี้ก็ประมาณ30ทำไมถึง5 ล้านนะครับทำไมแตกต่างกันออปชั่นใช่ไหม
เป็น GTT ครับ
เป็น GTT นะครับ อ๋อคันนี้ก็เป็น GTT นะครับ โอ้แต่ได้คันนี้ไปก็หล่อเหมือนกันครับ โอ้โห หล่อแล้วครับแบบนี้ โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่ครับไปแล้วครับวันนี้2 ปีทำ1คลิปครับลาไปแล้วครับ